ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็มีภารกิจจ้ะทุกคน นั่นก็คือการปลูกมันนั่นเองนะคะ ก่อนจะไปไสมาไสก็สิมาชงกาแฟก่อนจ้า มื้อนี้ก็จะกินเป็นกาแฟเย็นเด้อจ้า ชงกาแฟเสร็จแล้วเรียบร้อย เฮาก็จะเทใส่แก้วแบบนี้เลยเนาะค่ะ มักอย่างหนึ่งก็คือกาแฟตัวนี้กินแล้วคุมหิวอิ่มดนเนาะค่ะ นอกจากคุมหิวดีแล้วเนาะค่ะ ตัวนี้ก็ยังซ่อยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเฮานำนะคะ น้ำตาลก็น้อยเนาะจ้า เพียงแค่ 70 แคลแค่นั้นเองนะคะ กินจั่งใดก็บ่อ้วนแน่นอนจ้า ก็หมายถึงว่ากินกาแฟตัวนี้แล้วบ่อ้วนนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเฮาบ่คุมอาหารกินจั่งใดก็อ้วนค่ะ กินกาแฟไปสักพักหนึ่ง กาแฟก็เริ่มดีดแล้วล่ะค่ะทุกคน ก็ได้เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะคะ ก็สิไปหว่านปุ๋ยซอยพ่อก่อนค่ะ ปลูกมันรอบนี้เฮาบ่มีขี้ไก่เนาะจ้า เฮาก็จะบ่ได้หว่านขี้ไก่ เฮาก็สิหว่านตั้งแต่ปุ๋ยยูเรียเนาะค่ะ ก็จักว่ามันสิเป็นหัวหรือบ่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะ ดีกว่าปล่อยพื้นที่ไว้ให้ว่างๆแบบนี้นะคะ ปกตินานี่เฮ็ดข้าวก็บ่ค่อยจะได้ข้าวอยู่แล้วเนาะค่ะ เฮาก็เลยลองเสี่ยงเบิ่งค่ะ ปีนี้ปลูกมันเบิ่ง พอฮอดเวลาเที่ยงจ้ะทุกคน เฮาก็สิมาเอาน้ำให้งัวก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ ก็สิใช้วิธีการหาบน้ำแบบนี้เลยนะคะ ปุ๋ยละโอ้ยสิบ่ไหวค่ะทุกคน เพราะว่าบ่ได้หาบน้ำโดนแฮงแล้วนะคะ ก็ไคแน่ตั้งแต่ว่างัวผูกอยู่บ่ไกลปานใดเนาะจ้า ถึงแม้ว่าสิบ่ไกลแฮง แต่ว่าก็เมื่อยเติบเด้ค่ะทุกคน หาบน้ำมาตั้งว่าสองรอบพุ้นเนาะจ้า งัวแต่ละโตก็จะกินน้ำโตละหาบเนาะค่ะทุกคน สงสัยสิหิวแฮงคักนะคะ ปกติโตสีขาวนี่จะกินหาบหนึ่งอยู่แล้วเนาะค่ะ หาบหนึ่งก็คือสองคุนั่นล่ะจ้า โตน้อยๆนี่เพิ่งจะคลอดได้ 3 เดือนเองนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบว่าใหญ่แล้วนะคะ สูงเกือบส่ำแม่แล้วค่ะ ปีนี้เป็นหน้าหนาวที่ร้อนที่สุดเลยค่ะทุกคน ร้อนร้อนนะคะ อากาศเย็นแค่ตอนเช้าที่เฮาขี่รถออกไปนาแค่นั้นเองนะคะ ทุกมื้อนี้ปุ๋ยก็ต้องพยายามค้อมหน้าค้อมตาดีๆนะคะทุกคน บ่คันฝ้าขึ้นหน้าได้เลยนะคะ ร้อนแฮงค่ะอีหลีค่ะ ในระหว่างที่ปุ๋ยไปเอาน้ำให้งัวเนาะค่ะ ปุ๋ยก็ได้อบไก่ไว้นะคะ ก็จะอบเบิดโตแบบนี้เลยนะคะ ตอนแรกปุ๋ยว่าปุ๋ยจะเอาไปย่างอีกนาหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วแนมเบิ่งคือสิบ่ได้กินง่ายค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์อิหยังก็บ่มีเลยค่ะ พอมาฮอดนาที่ปลูกมันเนาะค่ะ พ่อตาก็กำลังเริ่มปลูกเลยนะคะ มื้อนี้ก็ได้จ้างหลานชายกับหลานใภ้มาปลูกซอยเนาะค่ะทุกคน เพราะว่าบ่คันบ่ไหวอีหลีนะคะ พ่อใหญ่กี้ลาวก็บ่อยู่เนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นติดงานนะคะทุกคน ถ้าจะปลูกกันเองสองคนพ่อลูกก็คือย้านเป็นลมถิ่มซื่อๆอยู่จ้าพี่น้อง แนมเบิ่งแล้วโอ้ย ซ้ำสิย่างไปสุดพุ้นนะคะ ซ้ำสิย่างกลับมาอีกค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะปลูกทั้งเบิด 2 ไร่ครึ่งเนาะจ้า บักหลายดีก็ได้การได้งานอยู่เด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ เพิ่นก็รับหน้าที่ในการย้ายต้นมันเนาะค่ะ เล่นไปนำเฮ็ดงานไปนำก็ม่วนคักเติบเลยล่ะค่ะ ซ้ำสิฮอดค่ำนี่บ่มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยล่ะค่ะทุกคน เสื้อผ้านี่เบิ่งเอาบ่ได้เลยนะคะ ส่วนคนนี้ก็หลานชายค่ะทุกคน ก็ได้เวียกได้งานอยู่คือกันนะคะ เพิ่นก็รับหน้าที่ในการย้ายลำมันให้น้าเนาะจ้า เฮ็ดซอยกันคนละไม้คนละมือเนาะค่ะทุกคน เด็กน้อยก็ซอยงานได้หลายเติบเลยนะคะ มื้อนี้แดดแฮงหลายค่ะ ปุ๋ยก็ใส่เสื้อแขนยาวตั้งว่าสองชั้นเลยนะคะ มื้อนี้เพราะว่ามันร้อนแฮงค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็พามาเบิ่งบรรยากาศในการปลูกมันแบบนี้เลยนะคะทุกคน บ่ได้พาเฮ็ดกับข้าวเลยนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าปุ๋ยจะพาเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะ เมนูกับข้าวของปุ๋ยก็จะเป็นเมนูกับข้าวบ้านๆคือเก่าค่ะ จั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า